ตอนนี้เราทอดแหลงไปแล้วนะครับ อันนี้พ่อตาผมกำลังจะดึงแหครับ พี่ชายพี่ชายครับ กำลัง สาวเอ็น คนละเรื่องไงฮะนั่นตกปลาโน้ตกปลา นี่จุดประสงค์หลักเรา มาแล้ว ดึงไม่ขึ้นครับ <laughs> ดึงดึงไม่ขึ้นไง เห็นไหมครับตีปัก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  อ่า อ่าท่าทางจะหนักเอาการ เออ เออ โอ้โห
มาวะ
อุดมสมบูรณ์
นี่นี่นี่
เออ โอ้โห
ทำ ทำทำ
ฮะ
ทำเลย
ทำอะไร
ทำลูกเลย
ไหนอะ
นี่ไงถ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
โอ
บุคคลเนาะ
้
วิดีโอเราดู
วิดีโอเลยนี่ อือหือ ประมาณสิบกิโลฮะ โอ้โหสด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  อยากจะรู้จังเลยชาวกรุงนี่อิจฉาป่ะวะ อ่า วิถีชีวิตครับชาวบ้าน เศรษฐกิจพอเพียง อันนี้ไม่ใช่พอเพียงนะสงสัยจะเยอะ <laughs> เยอะจริงๆ นี่ถือว่าตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆจริงๆอ่า เป็นเป็นสดสด สดสดเป็นเป็น เวลาดูปลาหมึกนะครับ เห็นลูกตาไหมครับหันหน้ามันเข้ามาหาเรา
ปูปู
นั่นน่ะ
ปูยุงดานี่
อ่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อคืน
นี่นี่
ตะกร้านี้เต็ม
นี่วะนี่
อ๋อ
นี่เจ็บนี่ นี่ นี่
เจ็บอะไรปลาอะไรคุณ
เออ
ปลาปลาเนี่ยเจ็บไหม
คือปลาอะไร ปลาอะไรเจ๊ไหนดูดิ
ไอ้แค่ปลาอะไรนะ
เดปูเดปู
แค่ปลาเก๋านะ
อ๋อ
รูปร่างเหมือนปลาเก๋า
เจ็บนั่น
อ่าหัวมันปูดปูดเลยพวกเนี้ย
อ่ามันมีน้ำทั้งหมดอ่ะ
อ่า มันจะร้องออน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 อ่า อันนี้ทิ้งไปแล้วไม่กิน
เจ็บนั่น
กินไม่ได้ นี่ก็ประมาณสักกิโลได้ไหม
โอเคลูก
กี่กว่านะกว่ากว่า
อืม สามกิโลไม่ถึงดิ
ประมาณสองกิโล
อ่าสองกิโล
หนึ่งหนึ่งครั้งของการทอด สามกิโลครับ ไงล่ะ กรุงเทพเท่าไหร่กรุงเทพ สามร้อย